สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
อันนี้คุณโอมถูกต้องไหมครับ
ครับโอมครับ
อันนี้น้องแอปเปิลอายุ4 ขวบพันธุ์ผสมเพศเมียนะครับ
ครับถูกต้องครับ
อ๋อแล้ววันนี้พาน้องมาทำอะไรเหรอครับ
น้องพาน้องมาตรวจร่างกายครับน้องไม่ได้ตรวจนานแล้วครับแต่จำไม่ได้ว่ารอบล่าสุดที่มาตรวจตรวจเมื่อไหร่ก็เลยพามาครับ
อ๋อแล้ว เนี่ยเป็นแมวแบบว่าเลี้ยงในบ้านหรือว่าเลี้ยงออกไปปล่อยไปเดินข้างนอกนะครับ
เลี้ยงในบ้านครับมัน เมื่อก่อนมันดูซนๆก็เลยพาไปทำหมันไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงแต่ในบ้านอย่างเดียวแล้วครับ
แล้วในบ้านมีแบบว่าสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอีกไหมครับ
ในบ้านมีพี่มันครับแล้วพี่มันซน ไม่เหมือนมันมันเรียบร้อยน่ารัก
อ๋อ แล้วแบบว่า ช่วงนี้ดูแบบร่าเริงแข็งแรงดีใช่ไหม
ช่วงนี้ร่าเริงแข็งแรงดีครับกินก็ปกติดีครับ
อ๋อครับ แล้วแบบเคยได้รับวัคซีนแบบครบหรือยังครับ
วัคซีนครบหมดแล้วครับตามที่หมอบอกเลยครับตั้งแต่ตอนเด็กแล้วให้ครบหมดแล้วครับ
แล้วอีกตัวล่ะครับ
อีกตัว <laughs> มันซนครับก็เลยจ้างมัน
อ๋อ
ไม่ได้พามาฉีดเลยครับ
แต่หมอก็แนะนำนะครับอยากให้แบบว่าเอาไปทำวัคซีนให้ครบทุกตัวนะครับเพราะว่า ด้วยเรื่องของแบบโรคติดต่อจากแมวอะไรเงี้ยมันก็ อันตรายน่ากลัวนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันติดมาแล้วเนี่ยมัน ก็อาจส่งผลให้ถึงแบบ ชีวิตได้เลยแต่ว่าถ้าน้องแบบว่าได้รับวัคซีนมาก่อนแล้วเนี่ย ก็จะสามารถบรรเทา ไม่ให้ถึงแก่ชีวิตได้เมื่อติดเชื้อมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วแบบ อ่า <coughs> น้อง ช่วงนี้แบบกินเป็นยังไงบ้างครับการกินน้อง
ช่วงนี้กินปกติดีครับถ่ายก็ปกติดีครับ
อืม แล้วเคยแบบว่า ได้ให้ยากำจัดเห็บหมัดหรือว่าปรสิตอะไรพวกนี้ไหมครับ
ให้ครับให้ตามที่หมอบอกเราเลยครับทั้งยาถ่ายพยาธิยากำจัดเห็บหมัดให้หมดเลยครับ
อ๋อครับ ไม่เคยให้ แล้วเคยแพ้ยาแพ้วัคซีนมาก่อนไหม
น้องไม่เคยแพ้ยาแพ้อาหารเลยครับไม่เคยแพ้อะไรเลยครับ
ไม่เคยแพ้เลยอ๋อโอเคครับ
สำหรับการตรวจร่างกายนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะ observation ตั้งแต่ที่น้องเดินเข้ามาในห้องตรวจค่ะ ท่าเดินของน้องนะคะ ปกติดีค่ะ ขาทั้งสี่ข้างลงน้ำหนักปกติค่ะ ส่วนของ dentition นะคะ น้อง ร่าเริงดีไม่มีความเครียดค่ะ การตรวจร่างกายนะคะ เราจะเริ่มที่บริเวณ head and neck ค่ะ หมอขออนุญาตดูบริเวณกะโหลกนะคะ กะโหลกของน้องเท่ากันดีไม่มีส่วนบุบหรือบวมค่ะ ในส่วนของตานะคะ ตาสองข้างเท่ากันค่ะ ไม่พบขี้ตานะคะ แล้วก็ไม่พบอาการอักเสบบวมแดงหรือรอยแผลบริเวณรอบดวงตาค่ะ ในส่วนของใบหูค่ะ ใบหูสองข้างเท่ากัน นะคะ ภายในไม่พบขี้หูค่ะ แล้วก็ไม่พบอาการบวมแดงอักเสบนะคะ ส่วนจมูกค่ะ จมูกมีความชุ่มชื้นดีค่ะ มีความอมชมพูเล็กน้อย ไม่พบบาดแผลหรือว่า ulcer นะคะ ในส่วนปากค่ะ ขออนุญาตดูปากนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เหงือกนะคะ ชมพูอ่อนๆ ปกติดีนะคะ ในส่วนของฟันค่ะ ฟันขึ้นครบนะคะ แล้วก็ไม่พบหินปูนค่ะ ต่อไปขออนุญาตคลำเป็นในส่วนของ mandibular lymph node นะคะ โอเคค่ะ ไม่พบอาการบวมโตผิดปกตินะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนของ skin แล้วก็ thoracic lymph ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตรวจสอบ skin tenting ค่ะ ซึ่งก็คือการดึงผิวหนังขึ้นมา แล้วน้องจะต้องดึงผิวหนังกลับไปภายใน 1-2 วินะคะ เพื่อตรวจสอบ hydration status ค่ะ ซึ่งน้องปกติดีนะคะ ต่อไปจะขอดูเป็นในส่วนของ skin แล้วก็ coating ค่ะ skin น้องนะคะ รอบๆตัวค่ะ ปกติดีเลย ไม่มีขนร่วงๆเป็นหย่อมหรือว่าไม่พบรอยแผลนะคะ แล้วต่อไปขอดูเป็นในส่วนของ โอเค นั่งนั่งหน่อยนะคะ ดูในส่วนของอุ้งเท้านะคะ อุ้งเท้าปกติดีค่ะ แล้วก็เล็บนะคะ ตัดเรียบร้อยดีค่ะ แล้วก็จะตรวจในส่วนของ lymph node ค่ะ lymph node นะคะ เราจะตรวจเป็น prescapular lymph node ค่ะ ในส่วนของต่อมน้ำเหลืองปกติดีนะคะ ไม่พบอาการบวมโตผิดปกติค่ะ
ครับ
ต่อไปนะครับจะเป็น auscultation นะครับ จึ๊บจึ๊บเราทำการฟังเสียงของหัวใจนะครับ heart sound ปึ๊บเราจะทำควบคู่ไปกับการจับเพานะครับของแมว จังหวะปกติครับ heart rate ประมาณ 200 ครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติ ต่อไปเราทำการฟังเสียงของปอดนะครับ หายใจปกตินะครับทำการฟังเสียงของเทเคีย โอเค ปกติ ต่อไปนะครับเราทำการคลำนะครับ palpation บริเวณช่วงท้ายของตัวแมวนะครับ บริเวณหลังโอเค ขนปกตินะครับ ขนนุ่มสลวย แล้วก็จับบริเวณ bladder ของตัวแมวนะครับ กดเล็กน้อยเพื่อตรวจสอบความเจ็บปวดนะครับ โอเค น้องปกตินะครับ ไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บ อุ้ยดุนิดนึง โอเค ต่อไปนะครับทำการตรวจดูบริเวณเท้านะครับ ขาหลัง เล็บปกติ ไม่มีเห็บหมัดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับทำการ
ถูกไหมเนี่ยโดนแน่
เมื่อกี้ฉันพูดถึงไหนนะ
ถึงตัว
บอกเริ่มได้ไหม
แบบ ครับ
ต่อไปนะครับทำการตรวจสอบ mammary gland นะครับ ไม่มีก้อนนะครับโอเค ต่อไปนะครับทำการตรวจสอบเล็บนะครับของขาหน้าและขาหลัง เล็บยาวดีไม่มีรอยแตกนะครับ ทั้งสี่ข้างใช่ขออนุญาตดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อุ้ยนิดนึงนิดนึงลูกนิดนึงลูก โอเค จากที่จับนะครับ แล้วก็ตรวจสอบอุ้งเท้าด้วยนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับทดสอบ tail upward pulling นะครับว่ามีการเจ็บบริเวณหลังไหมโอเค ไม่มีอาการเจ็บนะครับต่อไปนะครับทำการวัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์นะครับ จิ้มบริเวณ anus รอประมาณ1นาที โอเค38องศาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับตรวจสอบด้วยนะครับว่าไม่มี discharge อะไรต่อไปนะครับทำการตรวจสอบ popliteal lymph node นะครับ โอเคไม่มีอาการบวมนะครับ ไซส์อยู่ในเกณฑ์ปกติ โอเคครับก็สำหรับการตรวจร่างกายก็เสร็จสิ้นแล้วครับแล้วก็เราทำการเจาะเลือดต่อนะครับ
สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจเลือดแมวนะครับผม โดยการตรวจเลือดแมวเนี่ยสามารถนำค่าแบบตรวจค่าของ blood chemistry หรือว่าค่า complete blood count ได้ครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจาะเลือดนะครับผมก็จะมีในส่วนของ syringe ครับผม แล้วก็เข็มครับผม โดยเข็มที่เหมาะกับแมวเนี่ยก็จะเป็นเข็มขนาด 23 ครับผม แล้วก็จะมีสำลีชุบแอลกอฮอล์ครับผม แล้วก็อุปกรณ์พันแผลหรือว่า bandage ครับผม นอกจากนี้ยังมีในส่วนของที่เป็นหลอดเก็บตัวอย่างเลือดครับผม เช่น EDTA ครับผม สำหรับขั้นตอนนะครับผม อย่างแรกเลยก็จะปลอบแมวก่อนนะครับผม เพื่อไม่ให้แมวเครียดนะครับ แล้วก็ จะมีการจับนะครับเพื่อกันแมวดิ้นครับผม ต่อไปจะเป็นการหาตำแหน่งที่จะเจาะเลือดนะครับผม โดยสามารถเจาะได้หลายตำแหน่งเลย เช่น cephalic vein หรือว่า jugular vein นะครับผม โดยในที่นี้เนี่ยจะเจาะในส่วนของ medial saphenous vein ซึ่งเป็นหลอดเลือดดำที่อยู่ที่ขาหลังครับผม ครับผมหลังจากที่หาตำแหน่งที่จะเจาะเลือดเจอนะครับผมก็ให้เช็ดบริเวณที่จะเจาะเลือดนะครับผมด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ครับผม โดยเช็ดตามแนวขนนะครับให้สะอาดครับผม หลังจากนั้นก็รอสักพักให้แอลกอฮอล์แห้งครับผม จากนั้นครับผมนำตัว syringe นะครับที่ประกอบกับหัวเข็มแล้วครับผมแทงเข้าไปครับผมโดยในที่นี้นะครับสามารถใช้นิ้วมือของข้างที่จับตัวขานะครับผมสามารถประคองเส้นเลือดได้ครับผม โดยการแทงนะครับให้แทงโดยที่เอาตัวปากฉลามของเข็มขึ้นครับผมแล้วก็ แทงโดยทำมุม30องศาครับผม เมื่อแทงเข้าไปแล้วนะครับผมให้นำนิ้วของมือที่ไม่ได้ถือเข็มนะครับผมประคองตัวหัวเข็มไว้ครับผม จากนั้นจึงเริ่มดึงตัว plunger นะครับเพื่อดูดเลือดในปริมาณที่ต้องการครับผม เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับผมให้นำตัวสำลีครับผม มาอุดตัวแผลไว้ครับผมพร้อมๆกับค่อยๆถอนเข็มออกครับผม หลังจากนั้นครับผมจึงพันด้วยแบนเดจครับผม ครับผมหลังจากที่เจาะเลือดเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้นำตัวอย่างเลือดนะครับไปเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็ส่งตรวจต่อไปครับผมสำหรับแมวนะครับผมควรพักให้น้องหายเครียดก่อนครับผมแล้วก็หลังจากเนี้ยครับผมถ้าน้องแมวมีอาการซึมหรือว่ามีไข้ก็ ให้นำกลับมารักษาที่คลินิกครับผมโดยนอกจากนี้ก็ต้องสังเกตในส่วนของหนองหรือว่าแผลที่อาจจะเกิดในบริเวณที่เจาะเลือดไปด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคนะครับสำหรับ ผลที่ตรวจร่างกายมาเมื่อกี้นะครับน้องก็ดูปกติโอเคทุกอย่างนะครับส่วน
อืม
ผลเลือดนะครับก็ ดูปกติเหมือนกันครับไม่มี anemia หรืออาการผิดปกติอะไรครับ
น้องแข็งแรงดีใช่ไหมครับ
น้องแข็งแรงดีครับ
ขอบคุณ
ส่วน ในเรื่องของวัคซีนนะครับอีกตัวที่ว่ายังไม่ได้ทำวัคซีนก็อยากให้ทำให้ครบนะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
นัดตรวจสุขภาพอีกปีหน้าครับ
อ่าครับ
ก็อยากให้มาอีกตัวหนึ่งถ้าสนใจมาตรวจสุขภาพได้ ก็จะดีมากครับ ถ้านำมาครับ
ได้ งั้นเดี๋ยวลองไปนัดกับหน้าเคาน์เตอร์ดูก็ได้ครับ
ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ